เป็นไข้
แม่กลับแล้วนะหมาย
โอเค
โอเคค่ะ
น้องขยี้ซักผ้าเป็นด้วย ส่วนหัวใจค่ะ หัวใจ นี้น่าจะ มันน่าจะอยู่
ไม่แอบมึงเด็กน้อยเล่นขายของ
นี่ไงเจอแล้วบัตรคุณหมอ
ใครยังไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ยก็ได้สิได้ดีจะจะได้แล้วค่ะ
ใครยังไม่ได้อาบน้ำ ใครใครยังไม่ได้อาบน้ำคะ
วิ่งไปใส่เลย
จ๊ะเอ๋
เสร็จแล้วค่ะ
บุกตะลุยห้องเด็กๆเล่นอะไรกันคะ
เป็นคุณหมอค่ะ
โอ้ยคุณหมอรักษาน้องแมวเหรออ๋อนี่นี่เครื่องมือคุณหมอเหรอคะ
หมอสัตว์ไม่เอา ตัวนี้เหมือนเดิมก็ได้นะอ่าตัวนี้
นี่เครื่องมือคุณหมอเหรอคะ
ฉีดตรงนี้ก็ได้ฉีดตรงนี้ฉีดตรงนี้
ฉีดวัคซีน
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อจีจี้
จี
ค่ะไม่
ชื่อจี
จี้
น้อไม่รอฉีดวัคซีนก่อน
จี้ ตัวนั้นชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อกวางกวาง
กองฟาง
ตัวนี้ยังไม่ฉีด
จีจี้กวางกวาง พุงน้อยๆดูมันทำนี้ นี่มันง่วงนอนนะเนี่ยดูแล้วน่ะ
มันชอบไหมน่ะ
มันฟินเลยอะ
หรือมันไม่ชอบอ่ะ
มันฟินจริงๆ
โอ้ย
มองตาแป๋วเลยสบายค่ะ
ฟินคืออะไรครับ มันสบายเหรอ
นั่นนี่
เคเสร็จแล้ว นายคนเก็บคนเก็บ
คนไข้คนนี้จะหลับอย่างเดียว
วันนี้จะนอนวันนี้จะนอนกับอันดาใช่ไหม